สวัสดีครับรอยตู้รอยข่าวนะครับ วันนี้ผมจะมา ฟ้องเพื่อนๆนะครับว่าพวกเรา ประชาชนผู้ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับโดน คุกคามอย่างไรนะครับในการที่มาเกี่ยวข้องในคดี 112 นะครับคุณสิงห์ดำเป็นแกนนำของศปปสนะครับเมื่อวานมีสมาชิกของศปปส ไปเป็นพยานใช่ไหมครับท
ใช่
ี่ศาลอาญารัชดา
สีสันครับ
คดี 112 อันนี้ นัดสืบพยานหรือนัดอะไรอ่ะ
นัดสืบพยานโจทก์
นัดสืบพยานโจทก์
ใช่ครับ
ยังไงฮะลองเล่าทีซิแล้วโดนคุกคามยังไงคดีของใคร
เริ่มเลยไหม
เอาเลยนี่ ไลฟ์แล้วครับ
เริ่มเลยก็ ผมไปถึงที่ศาลอาญาเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็
อืม
ก็มี น่าจะเป็นแม่ของเพนกวินไปด้วยเมื่อวานนะครับก็ การขึ้นศาลเนี่ยก็ต้องไปอยู่ที่เดียวกัน
ครับ
ก็ไปเจอกันที่หน้าห้อง ที่จะเข้าบัลลังก์ ก็ไปเจอกันผมก็เลยเดินเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ว่า พวกเราเนี่ยคือพวกเราไปแล้วเนี่ยพวกเราจะ ขอเข้าไป
ครับ
ขอเข้าไปนั่งฟังได้ไหมในการสืบพยาน
ครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าวันนี้คือขณะนี้มีการป้องกันโควิด
ครับ
เป็นมาตรการของทาง รัฐบาลนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยบอกว่าให้เข้าได้แต่เฉพาะพยานเท่านั้น ผมก็เลยบอกโอเคก็เราก็ต้องทำตามเจ้าหน้าที่เขาว่า พอดีมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับว่า เฮ้ยนี่พวกปกป้องสถาบันนี่ว่าหันมาเห็นเสื้อผมเสื้อศปปสปกป้องสถาบันนี่แหละครับ
อืมเสื้อเนี่ยนะมีโลโก้เห็นชัดอย่างนี้อ่ะ
เสื้อนี่แหละครับ พอดีเขาเห็นข้างหลังไงข้างหลังเนี่ยมันจะเห็นศปปสชัดเจนมาก
ชัดไหนลองไหนลองหันหลังสิมันจะเป็นยังไง
แน่ๆแบบนี้นะครับ
โอ้โหในระยะ100 เมตรก็เห็นนะเนาะ
ครับเสื้อศปปส
อืม
ปกป้องสถาบันชัดเจนมากเขาบอกเฮ้ยนี่มันพวกศปปสนี่ว่าใช่ไหมผู้หญิงคนนั้นก็บอกแล้วก็ สักพักหนึ่งเขาก็ ลงเฟซเลย
ครับ
นะครับห้องพิจารณาคดีตอนนี้ จำกัดจำนวนคนเข้าแถมให้เฉพาะแม่และญาติ ตรวจ ATK แต่อัยการผู้พิพากษาไม่ได้ตรวจเห็นไหมครับและมีกลุ่มปกป้องสถาบันจำนวน8คนมาเป็นพยานเข้ามาในห้อง ได้โดยไม่ต้องตรวจ ATK สุดยอดไปเลยเขาว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ผมเปิดแพร่ได้ใช่ไหม
อืม
ทีนี้ ผมพูดความจริงว่าเรายังไม่ได้เข้าไปเลย เรายืนอยู่หน้าห้องเพื่อถามสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าเราเข้าไปได้ไหม เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ให้เข้าเราก็ไม่เข้าเข้าได้แต่เฉพาะพยาน เราก็รอให้พยานเข้าไป
อืม
นะครับ สักพักหนึ่งก็เขาก็น่าจะโทรตามกันโทรตามมาเนี่ยมีกลุ่ม ปกป้องสถาบันเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่า ผมได้ยิน บอกว่าเนี่ย พวกเราเนี่ยจะปลอดภัยไหม คือหมายถึงว่าพวกเขาอะ
อืม พวกเขาคือพวกที่มาขึ้นศาลเนี่ยนะ
พวกที่มาขึ้นศาลฝั่งตรงข้ามกับเราอะ
เออ
เนี่ยจะปลอดภัยเนี่ยฝ่ายปกป้องสถาบันเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ตั้ง8 คน นะครับ เราก็นึกในใจว่า สรุปว่ากูหรือมึงเนี่ยจะปลอดภัย
เออ
เพราะเราเนี่ยทำอะไรเราทำตามกฎหมายภายใต้กฎหมายอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าไม่เราก็ไม่เขาห้ามเราก็ไม่ทำเขาใช้เราก็ไป แค่นั้นเอง ก็เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับก็เริ่มมีปฏิกิริยาจากทางฝั่งนั้นแหละฝั่งเราก็ยังนั่งนิ่งๆเรารอขึ้นศาลอย่างเดียวรอเข้ารอศาลเรียก ก็สักพักหนึ่งก็เจ้าหน้าที่เขาก็มาแยกห้องไป กลุ่มศปปสว่างั้นไปอยู่ชั้น 8เพราะว่าขึ้นศาลประมาณชั้น7แล้วก็กลุ่มของเพนกวิน
อืม
ให้ไปอยู่อีกห้องหนึ่งเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าอยู่ห้องไหน คราวนี้พอแต่ก็ผ่านไปนะครับโดยผ่านไปผมคิดว่า ตอนเที่ยงศาลก็พัก พอศาลพักนี่นะครับก็แอดมินผม ลงไปกินข้าวทีมงานสมาชิกลงไปกินข้าวร้านอาหารนะครับ เนี่ยครับแล้วก็เขาก็เดินตามไปถ่ายรูปเห็นไหม
ใครถ่าย
เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าในเสื้อเขาเนี่ยข้างหลังเสื้อนะครับเขียนว่า ภาคีประชาชนว่าอย่างนั้นภาคีประชาธิปไตยเพื่อประชาชน นะครับเนี่ย
ก็คือฝั่งสามกีบ
ผมไม่แน่ใจไงว่า
เขามาถ่ายรูปพวกเราทำไม
นะ เขาไปสั่งข้าวกินถ่ายรูปเพื่อโชว์หรือถ่ายรูปเพื่ออะไรเขาบอกว่าเจอทะลุแก๊สนะเจอทะลุแก๊สเงียบเลยเขาว่างั้น
อืม
ก็ในเมื่อคุณเข้าไปถ่ายรูปเนี่ยแล้วเขาไม่รู้ไง เขาไม่เห็นไงเขากำลังจะไปกินข้าวเขาก็เงียบเลยเขา
อ๋อ
สถานที่นั้นไม่ใช่สถานที่น่าจะโวยวายได้
ก็เลยเอามาเหมือนกับเอามา discredit ว่าศปปสแม่งหงอยไปเลย
นะครับ แต่เอามาดิสเครดิต เห็นท่านลูกแก๊สไปแล้วกลัว
กลัวทะลุแก๊ส
ครับ
นึกว่าเก่งแน่โอเคแล้วไงแล้วมันคุกคามยังไง
ช่วงบ่าย
อืม
ก็มีการสืบพยานต่อนะครับคนที่สอง ก็สืบ ทีนี้ก็มี รุ้งปนัสยาใช่ไหม มาที่ศาลเมื่อวานก็เข้าไปเลย ใครมาก็เข้าไปใครมาก็เข้าไปใครมาก็เข้าไป พอทางอัยการทางทนายถาม พยานจำเลยนะเฮ้ยพยานโจทย์นะสืบพยานโจทย์ ทางนี้ก็ คอยจะตะโกน นะครับคอยจะตะโกน พูดให้ดีนะพูดให้ดีนะพูดไม่ได้ติดคุกนะ คืออย่างนี้ตลอดเวลาไงแล้วก็ พวกเขาเนี่ยครับที่ไปเป็นพยานเนี่ยเขาเสียสละเวลาเขาเสียสละ ทุกอย่าง เขาเป็นชาวบ้านธรรมดาไงแล้วก็โดนข่มขู่โดนอย่างนี้เขาได้คุกคามไหม
แบบไหนที่เรียกว่าคุกคามที่แบบชัดๆเนอะ
ก็เนี่ยก็เข้าไปตะโกนเข้าไป
เข้าไปตะโกนไปก่อกวนไปโห่ร้องไปทำให้เราเกิดความหวาดผวา
ก่อกวนอยู่ในหน้าบัลลังก์เนี่ย ถูกนั่นแหละเขาเรียกว่าคุกคาม
คือคนที่ไปเป็นพยานนี่เป็นคนที่แบบว่าไม่มีพิษมีภัย
ไม่มีพิษมีภัยกับใครหรอก
อ๋อเออ
ครับเขาเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละเขาอยาก จะเห็นบ้านเมืองอยากจะเห็น มีบทลงโทษ ในข้อกฎหมาย เขาก็ไปเป็นพยานให้ในเมื่อตำรวจ เรียกไปให้เป็นพยานเขาก็ไปเป็นพยานให้ เพราะเขาอยู่ในเหตุการณ์ไหมเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ ในวันที่พระชีวัต อภิปรายวันที่14พฤศจิกายน2563นะครับ เนี่ยผมก็คิดว่ามันถูกคุกคามไหมคราวนี้ ในห้องพิจารณาคดีเนี่ย คนเข้าไปเยอะ มันมีพยาน ฝ่ายโจทก์อยู่2 คน นะครับ นอกนั้นของจำเลยทั้งนั้นไม่ใช่พยานแต่เข้าไปเฉยๆนี่แหละ
สรุปว่าเขาเรียกคนมาเขาเรียกมวลชนมาให้กำลังใจกันเยอะ
มาให้กำลังใจกันเยอะ
เยอะเกินความจำเป็น
เยอะแล้วก็เข้าไปในบัลลังก์ไงเข้าไปในห้องพิจารณาคดีเนี่ย
ก็คือเขามีอะไรโอเคฮะเขามีพวกมากส่วนที่ไปเป็นพยาน ให้นี่ไปกันไม่กี่คน
ต่อไป8 คน
8 คน
คราวนี้เขาก็แยกไปอยู่ห้องแล้วไปเขาจะถ่ายทอดไปฟังไงว่าเราเขามีการถามอะไรกันมั่งนะครับ แต่ไอ้พวกนี้เขาไม่ไปอีกห้องหนึ่ง เขาก็ไปเข้าห้อง พิจารณาคดีเลยในขณะที่ สืบพยานฝ่ายโจทก์ คือทางพวกศปปสนะครับ ผมก็เลย วันนี้ผมก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่นะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวาน
อืม
ทำไมแยกเราได้ทำไมแยกเขาไม่ได้
อืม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 
นะครับ ผมจะไปพบผอ.เดินจะผอ.เขาเรียกผอ.ศาล เขาบอกมาพบไม่ได้หรอก เพราะว่าเดี๋ยวพวกเขาอะคิดว่าเป็นสองมาตรฐาน ผมก็เลยบอกเฮ้ยนี่ผมกำลังเดือดร้อน
อ๋อ
นะครับผมกำลังอยากจะมีเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับเพื่อให้ท่านได้ปรับปรุง แต่ท่านบอกว่าเดี๋ยวสองมาตรฐาน ท่านก็มาพบผมหน่อยสิหรือให้เรียกให้ผมไปพบหน่อยสิว่า คุณเดือดร้อนอะไร นะครับคุณเดือดร้อนแบบไหนเมื่อวาน ใจเราแก้ไขแบบไหนใจเราทำแบบไหน นะ แต่เขาก็ให้เจ้าหน้าที่แหละมาสอบถามผมนะครับ มาสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมก็เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังเขาก็แจ้งไปทางผอ.ศาล นะครับ วันนี้ก็เลยเหตุการณ์ทั้งหมดสงบดีมาก นะครับมีการแยกห้องมีการไม่ให้ พวกของจำเลยเข้าไปเว้นแต่แม่ของ จำเลย ได้เข้าไปพยานของเราเข้าไปได้2 คน ก็เป็นดีมากเลยวันนี้
สรุป พยาน 2 วันเลยใช่ไหม
2 วัน
แล้วมีอีกไหมจะมีอีกไหม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับหมดแล้ว
แล้วนัดหน้าเท่าไหร่เมื่อไหร่
นัดหน้าเนี่ยยังไม่มีเพราะว่ายังไม่มีคดีที่ คือนี่มันคดีหนึ่งก็สืบพยานเสร็จเลย เริ่มปีนี้ เดือนมกรา เราสืบพยาน คดีแรก ของผลิต
สรุปว่าปีนี้ทั้งปีนี่เราจะต้องโดนคุกคามทั้งปีเลยว่างั้นเพราะเราต้องขึ้นศาลทั้งปีนี่
ผมอยากจะเรียกร้องเรื่องนี้ผมเรื่องอยากจะเรียกร้องนะครับผมอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยครับ มาดูแลพวกเรา นะครับ เพราะว่าเราไปศาลแต่เช้าเนี่ยครับเราไปศาลแต่เช้า พอถึงเวลาเนี่ยเราต้องลงมากินข้าว อย่างน้อยพวกคุณเนี่ยครับต้องหาคนมาดูแลเราพวกเราหน่อยถ้ามันเกิดว่ารู้ว่าพวกเราไม่ปลอดภัย
อืมอืมอืม
นะครับ เราจะเดินไปไหนเราเป็นพยานนะครับเราเป็นพยาน ฝ่ายโจทก์ นะครับเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เราทำเพื่อประเทศชาติ เพื่อให้สถาบันคงอยู่เพื่อให้กฎหมายมาตรา 112 ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เพื่อดำรงคงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญไทย นะครับ แต่ เรากลับถูก เป็นชนกลุ่มหนึ่ง
ก็คือเอางี้คือไม่ปลอดภัยว่างั้นเถอะในการที่จะขึ้นศาลครั้งต่อไป
เราไม่ปลอดภัย ครั้งต่อไปเราคิดว่าต้องไม่ปลอดภัยเพราะเรามีคดีใหญ่ๆตั้งหลายคดีนะเราตุ
ใช่ไงผมด้วยไง
หนึ่ง คดี เบญจา อีกไม่กี่วันนี้แหละครับอีกผมว่าไม่น่าจะเกินเดือนกุมภาพันธ์นี้น่าจะมีคดีเบญจาคดีเพนกวินมีอีกนะครับศาลกรุงเทพใต้
กี่คดีเนี่ย
ของผมนี่ทั้งหมดประมาณนะครับประมาณไม่น่าจะเกิน60 คดี นะครับ
60 คดีที่112 ตายตาย
ครับ ไม่เกิน
สกไอ้สชอนี่
นี้
ประมาณเท่าไหร่วะ20 40เหมือนกันมั้ง20 ถึง 40 คดีเนี่ย
ก็นั่นแหละก็
สรุปนี่พวกเราไม่ปลอดภัยใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ปลอดภัยผมว่าพวกเราไม่ปลอดภัย แต่ผมในเมื่อผมกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยผมเคยโดนขู่ผมเคยโดนไล่ยิงนะครับ ผมไม่ได้กลัวแล้วอย่ามาข่มขู่อะไรเลยนะครับผมฝากไปเลย ผมไม่ถอยและผมไม่ถอน นะครับยิ่งข่มขู่ ผมก็ยิ่งทำ นะครับยิ่งข่มขู่ผมก็ยิ่งแจ้งเดี๋ยวผมจะไปรื้อไอ้ทวิตเตอร์ขึ้นมาอีกนะครับใครหมิ่นผมแจ้งใครหมิ่นผมแจ้งนะครับ ผมบอกไว้เท่านี้ผมไม่เบื่อหรอก60 คดีผมก็ไม่กลัว เป็นร้อยเดี๋ยวผมจะแจ้งให้หมดนะครับลองหมิ่นมาดูไม่เชื่อ เนี่ยผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ
โอเคแล้วตอนนี้คุณสิงห์ดำต้องการอะไร ในการที่จะ
ความ
พูดผ่านออกสื่อแบบนี้
ต้องการของผมเนี่ย แค่เวลาเราไปเนี่ยเราจะแจ้งเจ้าหน้าที่ไปก่อนล่วงหน้าก็ได้นะครับแล้วก็ช่วยคุ้มกันพวกเราช่วยดูแลพวกเราหน่อย
อืม
ครับ ช่วยจัดการให้พวกเราเนี่ยรู้สึกว่าเราอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็ มีกำลังใจที่จะ ทำหน้าที่แบบนี้ต่อไปนะครับ
อย่าให้เราต้องขนมวลชนไปปะทะกัน
ใช่ ถ้ารอบหน้าผมขึ้นศาลอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ายังมีแบบนี้อีกนะครับ ผมขนมวลชนแน่นอน นะครับ
เราเกณฑ์มวลชนไปปะทะกันที่ศาลแน่
ก็ประมาณนั้น ในเมื่อเราทำทุกอย่างเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับก็ยังเป็นแบบนี้ เพราะมวลชนผมก็ห้าวๆผมบอกได้เลย
ก็พร้อมเหมือนกันแล้วใช่ไหมเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนาะ
ครับ ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเขาเรียกเราเป็นพยาน3 คนเราก็ไปกันแค่ 4-5 คนเพื่อ เป็นกำลังใจให้กัน
เข้าใจในประเด็นละโอเค
นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณสิงห์ดำ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ